สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับวันนี้เป็นหนังสือเล่ม2หน้าที่ 26 นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะวันนี้นะครับเรามาดูนะเขาที่แล้วต่อกันนะครับเขาบอกว่าคุณช่วงนี้ยุ่งไหม你最近忙吗คุณช่วงนี้ยุ่งไหม你ช่วงนี้最近ยุ่งไหม忙吗ยุ่งไหม忙吗เราบอกว่าฉันช่วงนี้ยุ่งมาก我最近เอาประธานมาก่อนฉันเรียกว่า我ช่วงนี้最近ยุ่งมากเลย很忙ยุ่งมาก很忙นะครับจำไม่ดีๆนะช่วงนี้最近ยุ่งมากเลย很忙แต่ถ้าบอกว่าไม่ค่อยยุ่งใช้ว่า不太ไม่ค่อย不太ยุ่ง忙เพื่อนๆสังเกตดูคำว่า忙ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ายุ่ง忙ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ายุ่งเช่นครูอย่างถามว่ายุ่งไหม忙吗ยุ่งไหม忙吗ยุ่งมาก很忙ยุ่งมาก很忙ไม่ยุ่ง不忙ไม่ยุ่ง不忙ไม่ค่อยยุ่ง不太忙นั่นเองนะครับขออีกรอบหนึ่งนะครับคุณช่วงนี้ยุ่งไหม你最近ยุ่งไหม忙吗ยุ่งไหม忙吗บอกว่าฉันช่วงนี้ยุ่งมากเลย我最近ฉัน我ช่วงนี้最近ยุ่งมากๆเลย很忙ยุ่งมากๆเลย很忙ไม่ค่อยยุ่ง不太忙ไม่ค่อยยุ่ง不太忙ไม่ค่อย不太ไม่ค่อย不太ยุ่ง忙ยุ่ง忙ไม่ค่อยยุ่งเรียกว่า不太忙นั่นเองนะครับเอาเรามาดูอันต่อไปนะครับต่อไปนะฮะข้อต่อไปนะครับพอบอกว่า เขาถามว่าวันนี้คุณวันนี้เหนื่อยไหม你今天ประธานมาก่อนเธอ你เธอ你วันนี้เหนื่อยไหม今天เหนื่อยเรียกว่า累ตัวไหนแปลว่าอะไรดูจากสีนะครับเหนื่อยไหม累吗เหนื่อยไหม累吗คุณวันนี้เหนื่อยหรือเปล่า你今天累吗อีกทีนะครับคุณวันนี้เหนื่อยไหม你คุณ你วันนี้今天เหนื่อยไหม累吗เหนื่อยไหม累吗เพราะคำว่า累ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเหนื่อยนะครับเช่นเราถามว่าที่รักวันนี้คุณเหนื่อยไหมอ่ะ宝贝ที่รัก宝贝วันนี้นะคุณวันนี้你今天เหนื่อยไหม累吗นั่นเองนะครับจำไม่ดีๆคำว่าเหนื่อยภาษาจีนใช้คำว่า累วันนี้เรียกว่า今天วันนี้เรียกว่า今天เหนื่อยไหม累吗นั่นเองนะครับต่อไปเขาบอกว่าฉันวันนี้เหนื่อยมากเลย今天วันนี้นะเราจะเอาวันนี้ขึ้นก่อนหรือเอาประธานขึ้นก่อนก็ได้ในประโยคนี้นะครับวันนี้今天ฉันเหนื่อยมาก我很累ฉัน我เหนื่อยมากๆ很累เหนื่อยมากๆ很累ฉันวันนี้เหนื่อยมากเลย我今天很累อีกทีครับฉัน我ฉัน我วันนี้今天ครูบอกว่าจะเอาวันนี้ขึ้นก่อนหรือจะเอาประธานขึ้นก่อนก็ได้นะครับเหนื่อยมาก很累เพราะคำว่า很ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่า very เหนื่อยเรียกว่า累เหนื่อยเรียกว่า累เหนื่อยมากๆ很累เหนื่อยมากๆ很累หรือเราจะบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยแทบตาย累死我了โอ้ยเหนื่อยแทบตุย累死我了死ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าตุย死ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าตุย累死我了เหนื่อยแทบตุยโอ้ยฉันเหนื่อยแทบตุย累死我了เหนื่อยแทบตุยเหนื่อยไหม累吗เหนื่อยไหม累吗คุณเหนื่อยเปล่า你累吗โอ้ฉันเหนื่อยมาก我很累ไม่เหนื่อย不累ไม่เหนื่อยเรียกว่า不累นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปมาดูกันนะครับเขาบอกว่า ไม่เหนื่อยเลยสักนิด一点นะฉัน我นิดนึง一点ก็ไม่เหนื่อย都不累ฉันไม่เหนื่อยเลยสักนิดเลยที่รัก宝贝我一点都不累ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยสักนิดนะเวลาเขาทำเหนื่อยไหมคุยอย่างโอ๊ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยสักนิดเดียว我一点都不累นะครับ一点แปลว่านิดหน่อย一点มาจากคำว่า一点点都ล้วน不累ไม่เห็นเหนื่อยเลยสักนิดเดียว一点都不累ไม่เหนื่อยเลยสักนิดเดียวนะครับเขาถามว่าเหนื่อยไหม累吗เหนื่อยไหม累吗โอ้ยไม่เหนื่อยหรอก不累ไม่เหนื่อย不累ไม่เหนื่อยเลยสักนิด一点都不累นั่นเองนะครับเอาต่อไปเพื่อนๆกอฟังหลายๆรอบนั้น1รอบไม่ผ่านฟัง2รอบ2รอบไม่ผ่าน3รอบไม่มีใครเรียนรอบเดียวแล้วเข้าใจไม่มีครูอย่างแนะนำว่าลองฟัง1รอบ2รอบ3รอบค่อยๆฟังไปหลายๆรอบฟังทุกๆวันค่อยๆไปทีละหน้าไม่ต้องรีบวันนี้วันที่วันนี้เป็นหน้าที่26นะครับ ตอนเช้าฟังแล้วไม่เข้าใจตอนกลางวัน ในรถขับไปเปิดไปฟังไปไม่ต้องดูฟังแล้วพูดตามนะครับฟังแล้วพูดตามใครทำตามที่ครูว่าช่วยคอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะฮะเอาต่อไปฉันรู้我知道รู้เรียกว่า知道รู้ภาษาจีนว่า知道ฉันรู้我知道คุณช่วงนี้เหนื่อยมาก你最近ครูบอกแล้วว่าช่วงนี้ภาษาจีนใช้คำว่า最近ช่วงนี้最近เหนื่อยมาก很累ครูหยางผมรู้นะว่าช่วงนี้ครูหยางเหนื่อยมากครูหยางไม่ต้องมาโกหกผมหรอก你不用骗我เธอไม่ต้องมาโกหกฉัน你เธอ你ไม่ต้องโกหกฉัน不用骗我ฉันรู้我知道ฉัน我รู้เรียกว่า知道เธอช่วงนี้เหนื่อยมาก你最近เธอ你ช่วงนี้最近เหนื่อยมาก很累เหนื่อยมาก很累ฉันรู้ว่าเธอช่วงนี้เหนื่อยมาก我知道你最近เหนื่อยมาก很累เหนื่อยมาก很累นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับครูฝากพวกเราเข้ามากดติดตามมาเรียนด้วยกันเรียนฟรีไม่ต้องเสียตังค่าคอร์สใครที่มาดูแล้วเข้าใจไม่เข้าใจดีหรือว่าไม่ดีช่วยคอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเข้ามาฟังซ้ำๆนะของเราตัวไหนแปลว่าอะไรในหนังสือครูทำสีไว้ให้อันนี้คือหนังสือเล่ม2หน้าที่26นะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็เข้ามากดติดตามเรียนด้วยกันทุกๆวันนะครับ ในไลฟ์สด 10โมงครึ่งบ่าย3 2ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบไว้หน้าที่ 26 เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ